สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับหนวดดำและความสามารถของเขานะว่าหนวดดำเนี่ยเขาเนี่ยจะมีพลังในการแก้แค้นท่านอิมและเขาเนี่ยจะมีความสามารถในการหยุดยั้งพลังท่านอิมแล้วก็จะเป็นความสามารถพลังผลปีศาจที่มันกลายเป็นความสามารถในตำนานเหมือนกับลูฟี่อะไรแบบนี้หรือไม่ เพราะผมก็เชื่อนะว่าในตอนนี้หลายคนเนี่ยก็น่าจะมีความคิดที่สงสัยเหมือนกันนะว่าความสามารถผลปีศาจหนวดดำแท้จริงแล้วมันจะเป็นความสามารถพลังผลปีศาจสายโลเกียจริงหรือเปล่า เพราะว่าตลอดมาทุกคนก็น่าจะสงสัยกันว่าความสามารถสายโลเกียของหนวดดำเนี่ยทำไมมันถึงไม่เหมือนกับความสามารถพลังผลปีศาจคนอื่น เพราะว่าเราก็จะได้เห็นว่าความสามารถผลปีศาจสายโลเกียคนอื่นเนี่ยมันก็ต่างทำให้ผู้ใช้สามารถทำให้การโจมตีต่างๆนั้นทะลุผ่านตัวได้ทั้งนั้นใช่ไหมฮะ แต่ว่าเราก็จะได้เห็นชัดเจนนะว่าความสามารถหนวดดำมันทำให้เขาได้รับบาดเจ็บทุกครั้งที่ถูกโจมตีใช่ไหมฮะ ซึ่งมันก็จะมีการกล่าวอ้างนะว่าผลปีศาจแห่งความมืดมันดูดกลืนทุกอย่างเนี่ยก็เลยทำให้การโจมตีที่หนวดดำนั้นได้รับเนี่ยมันโจมตีถูกหนวดดำทุกครั้งอะไรแบบนี้ แต่ว่านั่นก็จะเป็นประเด็นนะว่าเรื่องราวพวกนั้นเนี่ยมันจะเป็นข้ออ้างหรือเปล่าเพราะแท้จริงแล้วความสามารถผลปีศาจหนวดดำเนี่ยมันอาจจะเป็นความสามารถพลังผลปีศาจที่มันทัดเทียมกับลูฟี่ เพราะว่าถ้าเกิดความสามารถพลังผลปีศาจแห่งความมืดนั้นมันไม่ได้โหดจริงเนี่ยหนวดดำก็คงจะไม่ได้เฝ้ารอผลปีศาจนี้นานๆขนาดนี้เพราะว่าจากเรื่องราวล่าสุดนั่นคือเรื่องราวที่ซีเบกเขานั้นไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายอะไรขนาดนั้น แถมที่เขานั้นถูกจัดการที่กอดวาเล่เนี่ยเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นฝีมือของท่านอิมทั้งนั้นเพราะฉะนั้นผมเลยเชื่อนะว่าหนึ่งในแผนการของหนวดดำเนี่ยนั่นก็คือการจัดการท่านอิมเพื่อล้างแค้นกับซีเบก ผมก็เลยคิดว่าการที่หนวดดำนั้นเฝ้ารอผลปีศาจแห่งความมืดนั่นก็เพราะว่าความสามารถผลปีศาจแห่งความมืดมันอาจจะเป็นความสามารถพลังในตำนานจากอดีตที่มันอาจจะเป็นความสามารถพลังผลปีศาจที่เดวิดโจนส์เคยใช้มาก่อนนั่นแหละแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าศึกการต่อสู้ที่กอดวาเล่เนี่ยก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเดวิดโจนส์ในอดีต โดยที่ซีเบกเนี่ยก็ได้มีการถามท่านอิมว่าท่านอิมเนี่ยหวาดกลัวใครมากกว่ากันระหว่างจอบอยและก็เดวิดโจนส์ ซึ่งนี่ก็เลยเกิดการเป็นประเด็นขึ้นมานะว่าเดวิดโจนส์แล้วก็จอบอยในอดีตเนี่ยพวกเขาทั้งคู่นั้นจะได้มีการร่วมมือกันเพื่อต่อสู้กับท่านอิมในอดีตหรือไม่ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะมีเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจนะฮะเพราะว่าการที่ซีเบกนั้นถามนะว่าระหว่างจอบอยและก็เดวิดโจนส์เนี่ยท่านอิมนั้นหวาดกลัวใครมากกว่ากัน ซึ่งจากคำถามนี้ก็อาจจะหมายความว่าจอบอยและเดวิดโจนส์เนี่ยพวกเขาทั้งคู่อาจจะมีความแข็งแกร่งและความน่ากลัวพอๆกัน และนั่นก็หมายความว่าการที่จอบอยได้มีความสามารถของเทพดวงอาทิตย์นิกะซึ่งมันเป็นความสามารถปัจจุบันของลูฟี่ที่มันโกงขนาดนี้เนี่ย เดวิดโจนส์ที่เป็นคนระดับตำนานเหมือนกัน เขานั้นก็น่าจะมีความสามารถพลังผลปีศาจที่มันเป็นพลังระดับตำนานที่มันโกงพอๆกับจอบอยใช่ไหมฮะ และการที่ท่านอิมนั้นบอกนะว่าซีเบกเขานั้นไม่ใช่เดวี่ที่จะกลับมาทำตามคำสัญญาเนี่ย เรื่องราวพวกนี้ก็อาจจะเป็นการปูทางไปสู่หนวดดำที่เขานั้นจะได้มีการกลับมาทำตามสัญญาอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ และการที่หนวดดำนั้นเฝ้ารอผลในความมืดมาตลอดเนี่ย นอกจากที่มันอาจจะเป็นความสามารถพลังผลปีศาจในตำนานเหมือนกับลูฟี่ อย่าลืมนะว่าความสามารถผลปีศาจหนวดดำเนี่ยเวลาที่จับใครและความสามารถพลังผลปีศาจนั้นจะไม่สามารถใช้ได้ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในจุดอ่อนความสามารถอมตะท่านอิมที่พลังหนวดดำนั้นอาจจะทำให้มันไร้ผลละมันเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่หนวดดำนั้นวางแผนมาตลอดก็เป็นได้ เพราะว่าทั้งซีเบกและก็หนวดดำพวกเขานั้นก็อยากจะเป็นราชาของโลกใบนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งมันก็จะลงล็อกพอดีที่เดวิโจนเนี่ยเขานั่นคือราชาของโลกคนก่อนหน้าท่านอิมซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นการกลับมาของตระกูลเดวี่ซึ่งเป็นการทวงตำแหน่งราชาของโลกนั้นกลับขึ้นมาแหละแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ ซึ่งมันก็จะไปตรงกับเรื่องราวที่ว่าซีเบกเขาเนี่ยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับจอบอยและก็เดวี่โจนในอดีตกับเรื่องราวที่เขานั้นบอกนะแผนการของเขาเนี่ยมันต้องใช้ความสามารถพลังผลปีศาจสองผล ซึ่งมันก็น่าสนใจนะความสามารถผลปีศาจสองผลนั้นเนี่ยมันจะเป็นความสามารถพลังของจอบอยและก็เดวี่โจนในอดีตซึ่งเขานั้นต้องการใช้มันเพื่อต่อสู้กับท่านอิมอีกครั้งและแบบนี้หรือไม่เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นเรื่องราวนั้นก็จะลงตัวพอดีนะว่าลูฟี่เนี่ยเขานั้นคือจอบอยที่กลับมาที่มีความสามารถนิกะ ส่วนโนดำเนี่ยเขาน่าอาจจะเป็นเดวี่ที่กลับมาที่เป็นตัวแทนเดวี่โจนที่เป็นผู้ใช้ความสามารถผลปีศาจแห่งความมืดซึ่งแท้จริงมันอาจจะเป็นความสามารถในตำนานเหมือนกันนิกะและก็อาจจะไม่ได้มีชื่อว่าผลในความมืดอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าขนาดความสามารถผลปีศาจลูฟี่เนี่ยมันยังถูกล้อเป็นผลโกมุโกมุมาตลอดเลยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสสูงมากที่ความสามารถผลปีศาจโนดามเนี่ยมันอาจจะเป็นความสามารถพลังในตำนานที่มันเทียบเคียงนิกะที่มันคือความสามารถของเดวี่จอในอดีตและแบบนี้ก็เป็นได้ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ